สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือพุทธสาวก เรื่องแรกเลยนะคะก็คือแบบอย่างการทำความดี นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเราเรียนรู้แบบอย่างการทำความดีได้จากที่ใด สำหรับการเรียนรู้แบบอย่างการทำความดีนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้จากพุทธประวัติ ชาดก เรื่องเล่า ศาสนิกชนตัวอย่างต่างๆค่ะ และนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า เพราะเหตุใดจึงต้องเรียนรู้แบบอย่างในการทำความดี เพราะว่าเราสามารถนำแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของบุคคลแรกเลยนะคะ ก็คือพระราธะ พระราธะเดิมเป็นพราหมณ์ อยู่ในเมืองราชคฤห์ ต่อมาเมื่อแก่ตัวลงถูกลูกทอดทิ้งไป จึงไปอาศัยอยู่ตามวัด ต่อมาประสงค์ที่จะบวช แต่ไม่มีใครรับบวชให้ จึงเสียใจจนร่างกายซูบผอม วันหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงพระดำเนินอยู่ในพระวิหาร พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระราธพราหมณ์ มีร่างกายซูบผอม ผิวพรรณไม่ผ่องใส จึงตรัสถามได้ว่า พระราธพราหมณ์อยากจะบวช แต่ไม่มีใครบวชให้ เมื่อไม่ได้บวชสมประสงค์จึงได้เป็นเช่นนั้น พระศาสดาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ใครระลึกถึงอุปการะของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง พระสารีบุตรทูลว่า พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายอาหารแก่ข้าพระองค์ ทัพพีหนึ่ง พระศาสดาจึงตรัสว่าดี สารีบุตรสัตบุตร เป็นคนกตัญญูกตเวที ถึงอย่างนั้นสารีบุตรจงให้พราหมณ์ผู้นี้บวชเถิด ครั้นทรงอนุญาตให้พระสารีบุตรบวชพระราธพราหมณ์ และทรงอนุญาตให้พระสงฆ์อุปสมบทกุลบุตรด้วยวิธียัตติจตุถกรรม จึงถือว่าพระราธพราหมณ์ได้อุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นบุคคลแรก พระราธะได้เที่ยวจาริกไปกับพระสารีบุตร ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพระสารีบุตรมาเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์จึงตรัสถามว่าพระราธะเป็นอย่างไร พระสารีบุตรกราบทูลว่าเป็นคนว่านอนสอนง่าย เมื่อแนะนำสั่งสอนว่าสิ่งนั้น สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนั้นไม่ควรทำ พระองค์จงทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนั้น พระราธะไม่เคยโกรธเลย พระบรมศาสดาตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลาย จงอย่าถือตัวเป็นตัวอย่างว่า พระองค์ทั้งหลายจงเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายอย่างพระราธะ เมื่ออาจารย์ชี้โทษและสั่งสอน ก็อย่าโกรธ ควรคบแต่บัณฑิต เพราะการคบบัณฑิตเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ ไม่มีโทษเลย และทรงยกย่องพระราธะว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในการรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา สำหรับคุณธรรมที่ได้ในเรื่องของพระราธะนะคะ ก็คือ ผู้เป็นศิษย์ควรเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่ถือโกรธอาจารย์ที่ตักเตือนสั่งสอน และการคบบัณฑิตเป็นคุณธรรมอันประเสริฐนั่นเองค่ะ ต่อมาเลยนะคะก็คือชาดก สำหรับชาดกเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือทีคีติโกศลชาดก หรือผู้ไม่ทำลายโอวาท ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ประทับอยู่ณพระเชตวัน ทรงปรารภถึงภิกษุเมืองโกสัมพีทะเลาะวิวาทกัน ไม่ปฏิบัติตามโอวาทที่พระองค์ให้ไว้ จึงได้ตรัสทีคีติโกศลชาดกดังนี้ค่ะ ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นกษัตริย์ของกรุงพาราณสี ได้ศึกชนะและฆ่าพระเจ้าทีคีติโกศลและพระมเหสี แต่พระองค์นั้นหนีไปได้ แต่พระโอรสนั้นหนีไปได้ ต่อมาทีฆาวุกุมารเติบโตขึ้น จึงได้เข้ามาถวายตัวเป็นทหารคนรับใช้ คนสนิทของพระเจ้าพรหมทัต วันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตออกประพาสกับทีฆาวุกุมาร แล้วเผลอหลับไป ทีฆาวุกุมารจึงคิดจะฆ่าพระเจ้าพรหมทัต แต่ก็ระลึกถึงโอวาทที่บิดามารดาได้ให้ไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จึงคิดว่าถึงฆ่าตัวตายก็ไม่ทำลายคำสั่งสอนของบิดามารดา จึงได้บอกความจริงให้กับพระเจ้าพรหมทัตรู้ว่าตนเป็นใคร และไม่คิดประทุษร้ายต่อพระเจ้าพรหมทัตอีกต่อไป พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงได้ให้สัญญาว่าจะไม่ประทุษร้ายต่อทีฆาวุกุมารเช่นกัน ครั้นต่อมาจึงได้พระราชทานพระธิดาและมอบพระราชบัลลังก์ให้กับทีฆาวุกุมารขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ ครั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาจบ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า พระเจ้าทีคีติโกศลและพระมเหสี มาเป็นพระบิดาและพระมารดาแห่งเรา ส่วนทีฆาวุกุมารได้มาเป็นเราในชาตินี้เอง คุณธรรมที่นักเรียนได้รับในเรื่องนี้นะคะก็คือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร และลูกควรยึดมั่นในคำสั่งสอนของพ่อแม่ค่ะ ชาดกเรื่องต่อไปเลยนะคะก็คือสัพพทาธิชาดก ความโลภทำให้เสื่อมลาภ เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหาร ได้ทรงปรารภเรื่องของพระเจ้าเทวทัตผู้มีบริวารมาก แต่ต้องเสื่อมลาภเพราะประมาทลืมตัว จึงได้ตรัสสัพพทาธิชาดก ดังนี้ค่ะ ในสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้ชำนาญมนต์วิเศษกับใจให้หลง วันหนึ่ง ปุโรหิตท่องมนต์อยู่บนเนินสูงแห่งหนึ่ง ขณะนั้นจิ้งจอกตัวหนึ่งนอนอยู่ในโพรงไม้ มันได้ยินมนต์นั้นและสามารถท่องจำได้คล่อง ต่อมาสุนัขจิ้งจอกร่ายมนต์บังคับสัตว์ทั้งหลาย ให้อยู่ในอำนาจและตั้งตนเป็นใหญ่ มีนามว่าสัพพทาธิ แต่งตั้งนางจิ้งจอกให้เป็นมเหสี และให้ราชสีห์ขึ้นเหยียบลงบนหลังช้างสองเชือก โดยสัพพทาธิและมเหสีขึ้นนั่งบนหลังราชสีห์ นับได้ว่าเป็นอิสริยยศอันยิ่งใหญ่ ด้วยความหลงใหลในอำนาจ สัพพทาธิจึงคิดจะชิงราชสมบัติของพระเจ้าพรหมทัต โดยจะให้ราชสีห์เปล่งเสียงคำราม เพื่อให้ชาวเมืองแก้วหูแตกสิ้นชีวิต ปุโรหิตจึงออกอุบายให้เจ้าเมือง ปุโรหิตจึงออกอุบายให้ชาวเมืองเอาแป้งมาอุดหูไว้ เมื่อราชสีห์ได้เปล่งเสียงคำราม ชาวเมืองก็ไม่ได้ยิน แต่บริวารของสัพพทาธิต่างตกใจกลัว และแตกตื่นวิ่งหนี รวมถึงช้างทั้งสองตัว ก็ได้สลัดสัพพทาธิและพระมเหสีตกลงมา และเหยียบจนแหลกถึงแก่ชีวิตในที่นั้น ครั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบลง จึงตรัสว่า สุนัขจิ้งจอกร้ายในกาลนั้นคือพระเทวทัต พระเจ้าพรหมทัตคือพระสารีบุตร ส่วนปุโรหิตนั้นได้มาเป็นเราผู้เป็นตถาคตในชาตินี้ค่ะ คุณธรรมที่ได้ในเรื่องนี้นะคะก็คือ ผู้ที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจ ถ้าหลงใหลในอำนาจจะทำให้พบกับความพินาศนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนจบไปแล้วในเรื่องของพุทธสาวกและชาดกนะคะ teacher ก็อยากให้นักเรียนทบทวนบทเรียน ด้วยการทำแบบฝึกหัดลงบนสมุดหรือกระดาษ โดยเขียนด้วยลายมือที่บรรจงและสวยงามนะคะ สำหรับวิธีการเขียน teacher เขียนให้ดูแล้วเนาะว่า นักเรียนจะต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่และวันที่ให้เรียบร้อย เรื่องพุทธสาวกชาดกคำถามมีทั้งหมด หก ข้อ ให้นักเรียนลอกโจทย์และตอบคำถามด้วยลายมือที่บรรจงนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปและลงในอัลบั้มของตนเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ และอย่าลืมดูแลตนเองใส่แมสและหมั่นล้างมือด้วยนะคะ ไว้เจอกันเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ